สวัสดีค่ะ ชุดนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่ป้ายแดง Isuzu นะคะ ขอบ 16 นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ 215 70 16 นะคะ เป็นยางปี 25 นะคะ สวย ๆ เลย ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะมียางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อใหม่ป้ายแดง offroad สายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย แลกเทิร์นได้ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า ล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ สวยๆนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ แลกเทิร์นได้นะคะ จะเป็นล้อเดิมล้อแต่งนะคะ หรือว่าจะเป็นกระทะบรรทุกนะคะ ล้อใหม่ยางใหม่ สวยๆ จัดโปรราคาถูกนะคะ ยางใหม่ ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ยางใหม่ AT MT นะคะ ใช้เบอร์ไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อีกคันลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่ซูแม็กนะคะ 265 60 18 ปี 25 นะคะ จัดโปรราคาถูกนะคะ ชุด 9,500 บาทนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีค่ะ จะเป็นล้อมือสองนะคะ เก๋งกระบะนะคะ นี่หรือจะเป็น offroad สายลุยนะคะ5รู6รูนะคะ ทางร้านมีของพร้อมให้บริการนะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ